ไปกันที่จังหวัดราชบุรีค่ะ เข้าตรวจสอบโรงแรมนะคะ เพื่อที่จะให้ได้มาตรฐาน แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายก่อนที่จะถึงฤดูการท่องเที่ยวค่ะ นายประกอบวงมณีรุ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีค่ะ พร้อมทั้งส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ได้ลงพื้นที่ตรวจการขอใบอนุญาต ประกอบธุรกิจโรงแรมในอำเภอสวนผึ้ง เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมาย มีมาตรฐาน และมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน แก่ผู้มารับบริการค่ะ ซึ่งภาครัฐสามารถตรวจสอบควบคุม ยกระดับมาตรการการประกอบการและสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ผู้รับบริการก็ได้รับบริการที่มีคุณภาพและเป็นธรรมฝ่ายผู้ประกอบการก็สามารถใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินของตน ก่อให้เกิดอาชีพและรายได้ด้วยค่ะ โดยแนวทางการตรวจสอบเข้าขอรับใบอนุญาตในครั้งนี้ คณะกรรมการจะเข้าตรวจสอบโครงการ โครงสร้างอาคาร ถึงความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัย มีการจัดสถานที่ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดหรือไม่ เช่นสถานที่จอดรถมีเพียงพอไหม มีระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือเปล่าการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนส่งไปยังสถานพยาบาล มีระบบดับเพลิง มีบันไดหนีไฟ ประตูหนีไฟ สัญญาณเตือนไฟไหม้หรือเปล่า เครื่องตรวจจับกลุ่มควัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องมีระบบกล้องวงจรปิดที่ครอบคลุมด้วยค่ะ จากการตรวจสอบโรงแรมทุกแห่งนะคะ ก็มีความพร้อมค่ะ ในระบบรักษาความปลอดภัย ส่วนจุดไหนที่ยังบกพร่อง เจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งให้ปรับปรุง แล้วก็ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานผู้ประกอบการด้านที่พักโรงแรมรีสอร์ทที่ยังไม่ได้จดทะเบียนถูกต้อง ก็สามารถยื่นขอรับใบอนุญาตได้ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งค่ะ เพื่อที่จะให้ถูกต้องตามกฎหมาย และถือว่าสร้างความมั่นใจให้กับผู้มารับบริการด้วย รวมถึงประกอบธุรกิจที่ยั่งยืนต่อไปด้วยค่ะ